ตาตรึงใจ สูงส่ง คือยานยง แต่งานแผ่นดินยืนยงมันคงดังปัตตภี เสมือนท้องฟ้าวิเวกแปรปรวนทันใด ไม่ยับยั้งเธอได้ ใครขวางเธอข้าจะตายติดตาม เมื่อยามยง เมื่อวิญญาณตายกลายร่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ ใครขวาง
ครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ BELUCA FOURTIVERSE Concert Oh my god
เย้ ครับ น่าจะมากันหลากหลายประเทศเหมือนกัน
ใช่มาหลากหลายประเทศเลยทั้งตรงนี้
For international fans,
ไป
both here and live streaming, welcome to Beluca Concert.
Yes.
And all you're gonna see after this is gonna be fun, extremely fun. So keep your eyes on.
No no no
โชว์หนึ่งก็คือโชว์
อาจารย์แล้วว่าให้ทายว่าโชว์อะไรที่ทำให้เกิดคอนเสิร์ตนี้ขึ้นมาครับ
ต่อ
ใช่คอแห้งมากจริงๆ
จริงๆแห้งเหมือนกัน
มันแห้งจริง
ตอนซ้อมนี่ไม่เคยดื่มน้ำเลยนะ
ที่ถาเขาเข้าไปกระซิบกับเตว่าอะไรนะ
ก็อยากให้สี่คนเนี่ยทำแบบคอนเสิร์ตด้วยกันเป็นแบบวาไรตี้คอนเสิร์ตที่แบบรวมพวกเราสี่คนอยู่ด้วยกัน
แล้วพี่ถาเขาบอกว่าไงนะเขาถึงทำเนี่ยเขาบอกว่าไง
เขาชอบไง เขาชอบพวกเราสี่คน
เขาชอบอะไรเขาชอบอะไร
เขาชอบอะไร
โอ้ไม่รู้เรื่องเลย
อะไรอ่ะเราชอบอะไรพูดมา
เขาชอบแบบอยู่ด้วยกันสี่คนแล้วมันสนุกมันวุ่นวาย
ความเป็น community
ใช่
อ่าฮะ
ส่วนโชว์เมื่อกี้ที่เกิดขึ้นก็เพราะว่าในวัยเด็กเนี่ยเราอยากซื้อพวกดาบไม้กับธนูแล้วแม่ไม่ให้ซื้อ
เคยไปอยุธยาไหมครับทัศนศึกษาที่อยุธยา
ไปไหนนะ เรื่องของแต่ละคน
ใช่ อย่างเช่นสีแดง
อเลส
ยังไงเลสแสดงถึงความ
สีแดงเนี่ยมีความเป็นผู้นำ
อ่าฮะ
เป็นแบบ ที่เข้าใจว่าเป็น leader เป็น
ที่
อะไรอีกมีอะไรอีก
ผู้นำ
เราเคยอ่านอ่ะเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นโจรเนี่ยก็จะเป็นมหาโจร
แต่นี่เขาเป็นไม่ใช่ไง
แต่เป็นคนดี
ก็ยกตัวอย่างซะ
แต่ในความย้อนแย้งคือสีแดงความเป็นผู้นำเป็น leader
แต่ว่า
แต่เวลาจะลง IG เพื่อนคิดแคปชั่นให้หน่อยสิ
อันนั้นเขาเรียกว่าขอความเห็น
มันคือมันกล้าที่จะทำแต่ว่ามันไม่มั่นใจที่จะลง
มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน
เพื่อนแต่งรูปให้หน่อย
ครับ
อันนี้จะเป็นสีแดงเป็นผู้นำนะครับ
ผู้นำไงเขาใช้คน
อ่ะ
ส่วนสีเหลืองเป็นยังไงเป็นแบบความสดใส
สีเหลือง อุ้ยขอโทษทีอยากเล่น สีเหลือง
อยากเล่นอะไรเอาพูดก่อนสีเหลือง
อะอย่างสีเหลือง
yellow
แค่นั้นแหละพอแล้วขอโทษครับ
โอเค
โอเค
สีเหลืองเป็นยังไง
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ และสิทธิ์คุณจบไปแล้วนะ
สีเหลืองเป็นยังไงต่อไปอ่ะ
จะไม่ใช่แล้ว
สีเหลืองเป็นแนวสดใสน่ารัก แต่ความย้อนแย้งของสีเหลืองคืออะไรงานสีเหลืองมาดูหน่อย
ในสีเหลืองด้านนี้ไม่ค่อยเห็นเลย
สีเหลืองเป็นแบบตัวแทนของความสดใสน่ารักที่ทุกคนจะชอบเห็นน้องกันเป็นแทนน่ารักแต่ว่าอะไร
คือ จะชอบความสนุกสนาน
แต่ความย้อนแย้งของสีเหลืองก็คือ เวลาซ้อมอ่ะใครพลังหมดก่อนสีเหลืองเหลือง
นี่เลย
หน้าตาพอเริ่มสัก2 ทุ่มหน้าเป็นไง
เริ่มหยาละ
เริ่มหน้าหยาก็เลยหน้าหยาเนี่ยแกก็อย่างเงี้ยอ่ะให้มันโชว์หน้าห
เริ่มหน้าหยา
ตาจะแบบว่าเริ่มเปิดไม่ค่อยมาก
ยา
เริ่มไม่จอยแล้ว
เออเริ่มไม่ค่อยจอย
แต่ว่าทำได้สิ
เก่งมากครับ
โอเค
แล้วเต้ล่ะ
สีเขียวสีเขียว
สีเขียวจะแสดงถึงความ
สบายสบายง่าย
ง่ายๆ อารมณ์เสียง่ายโมโหง่าย หงุดหงิดง่าย ไม่มี อันนี้คือไม่มีเลยไม่มีเลย
ๆสีเขียวเป็นคนง่ายๆสบายสบายชิว
ใช่ ชิวเลยอ่ะ
ๆโอเคส่วนสีน้ำเงินเนี่ยก็เป็นสายแบบ เป็นแบบสายคิดวิเคราะห์
คิดวิเคราะห์
อ่าฮะ
แล้วนักแบบตรรกะ
เหตุผล
ตรรกะอะไรเงี้ย
อ่าฮะตรรกะ
ตรรกะพัง
แต่ความย้อนแย้งคือ
ตรรกะพังเหรอ
เออนี่แหละนี่คือที่มาของแต่ละสีอ่า
โอเคแต่ละคนก็จะเป็นแบบเหมาะกับสีของตัวเองอ่าฮะ
ใช่
แล้วจะไม่พูดเลย
ชอบ
ไม่มีความรู้สึกอะไรกันเลยเหรอแบบเฮ้ย เราทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
dead air พอดี
เอางี้อ่ะถ้าพูดถึงความรู้สึกทำงานร่วมกันทั้งสี่คนจะ
สนุกไหม
อ่ะให้พูดเสียงออกมาหนึ่งเสียงสมมติว่าเฮ้ย
รู้สึกว่า
อ่ะ
ถ้าได้ความแบบได้มาทำงานร่วมกัน
หนึ่งเสียงเลยนะ
อ่ะหนึ่งสอง
หนึ่งสองสาม
ดี
หามาสุดๆคนนี้
เป็น feel วันแห่งความรักงั้นเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวันแห่งความรักของแต่ละสีเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับ
อ่าฮะ โอเค
พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมไหม ไปสนุกกันต่อเลยนะ โอเค ไป
ไป